ลูกค้าเมื่อวานใครไม่ทันจ๊ะ ใครไม่ทันจ๊ะ
ให้ไม่จันคะนี่เลย
โสภาสัญญาไว้ก็เลยต้องเปิด
อ่า โอเคจัดไป
พระไซส์นะคะลูกค้า เน้นใหญ่กระทิงมาลูกรีวิวส่งไป
ทำเลย
อะไร
ทำลงเดี๋ยวเปิดให้
ของใหม่ ซอย ลูกรีวิวส่งฟรีค่ะพี่จ๋า 1,590 กับเสื้อแฟชั่นป้ายกระทิง เมื่อวานใครไม่ทันเปิดให้แล้วนะวันนี้ลูกค้าอยากดูงานไหนแจ้งมา โชว์อีกทีนะคะลูกค้า 1,590 เน้นใหญ่นะคะรวมค่ะ
ดูก่อนก็ลองตามหา สวยมากไม่กิฟ
รวมค่ะใครอยากได้ลูกส่งฟรี
ใช่
1,590 ส่งฟรีกระสอบนึงประมาณ230 ตัว 45 กิโลเมตร
ไอ้ตูไปไหนไอ้ตู แฟนด้วยเด้อ
แขวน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 
เนี่ยสวยมากพี่ดู ไปวางก่อนแขวนก่อนไป เดี๋ยวค่อยทำ ไอ้ตูไปไหนวะ
กินเนื้อ
ฝากพ่อพายเลยเว้ย
คอลเวน่ารักมาก แขวนไปเลยค่ะลูกค้ามันเยอะมาก
นี่สวยมาก
เดี๋ยวเต็มราวนะคะเนี่ยตกตัวประมาณ6 บาทเท่านั้น
ได
ลูกค้าจ๋าประมาณ6
้
บาทต่อตัวงานสวยฉ่ำมาก
เขาทำว่าพี่ไม่เปิดตรงเวลาเขาจะได้ดู
เอาเหรอไม่เปิดตรงเวลาเลยอ่ะลูกน้องทำงานช้าพี่จ๋า
ดูดิ
ลูกค้าคละไซส์นะ
ไอ้พวกนี้ทำงานช้าวะเฮ้ย
ไม่เปิดตรงเวลาเพราะลูกน้องทำงานช้า
ลีลา
น้องลีลาเยอะจะได้เปิดช้า
ดูดิสวยมาก
คละไซส์นะคะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดเลยตกตัวประมาณ6 บาทกระสอบหนึ่งประมาณ230 ตัว
สวย
ลมแรงเกิน
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
พระแบบพระไซส์เป็นรุ่นนี้เน้นใหญ่หน่อยนะพี่นะ
มาก ตรงเวลาเขารอพี่ถึงบ่ายๆ
มาผิดเวลาใช่ไหม
เที่ยง
มาผิดเวลาเปิดไปก่อนไม่เป็นไรลูกค้า
เขาคลายท้องอยู่พี่ตรงนี้ เดี๋ยวเขาคลายที่เขาดูแล้ว
เก็บตามได้เลย
นี่
โชว์ไว้ก่อนอยากโชว์อวดไปงั้นแหละ สวย
เดี๋ยวของหมดไม่ทันได้โชว์
โชว์ก่อน
สวยมาก
ไม่ลูกค้าเมื่อวานบอกให้เปิดหน่อย สัญญาไว้แล้วว่าจะเปิดก็เปิดก่อน ก็เลยแบบผิดเวลานิดนึงนะลูกค้า วันนี้มาซะเย็นค่ะ ร้านปิดทุ่มหนึ่งได้อยู่
ดีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเลย วิ่งมารับได้นะปิดทุ่มหนึ่งนะ
ได้ โอ้ยพี่ต้องข้าวเลย นี่สวยมาก
คละแบบคละไซส์ตัวนี้เน้นใหญ่นะคะ 1,590 ใครอยากได้ลูกรีวิวส่งฟรีไปเลยค่ะ อยู่ไหนไม่รู้แต่ส่งฟรีให้จ้ะ
ดูไหม นี่สวยมาก
ลูกไม้อีกแล้ว ลูกไม้สีชมพูมีกระเบลน่ารักมากนะคะ
เฮ้ยดอกไม้
ออกไซส์ใหญ่เยอะหน่อยนะคะใครถ้าเน้นขายแบบสาวอวบก็ได้เลยเขาเรียกว่าอะไรอวบกำลังดี
นี่ข้างล่างอ่ะ
เนาะ
แต่ใหญ่เยอะลงทุน
ไซส์แบบ ไม่ค่อย มีเท่าไหร่แต่น้องเป็นคละไซส์นะ น้องเป็นคละไซส์
แขวน
ลูกรีวิวส่งฟรีกับราคา 1,590 บาทนะคะลูกค้าหนูเปิดลูกติดแล้วนะ
สวยมาก
แล้วเดี๋ยวเว้นระยะแล้วเปิดอย่างอื่นบ้างนะจ๊ะพี่จ๋า
แขวนเลยพี่โชว์เลยพี่
มาเปิดตามสัญญาไม่ต้องรอโชว์เลย
เงาทำไมเนี่ย
โชว์เลยวันนี้มาเย็นมากนะคะโชว์เลยไม่ต้องรอ โชว์ให้ดูทุกตัว
นี่ค่ะ
ลูกรีวิวมาได้เลยนะคะลูกค้าส่งฟรี เนี่ยเอาอย่างนี้มันออกใหญ่นิดนึงมันก็เลยจะใส่ไม่ค่อย
ลูกค้าคงงงนะมันเปิดตอนนี้งงนะ
มาผิดเวลา ของลูกน้องทำงานช้าก่อน นะคะลูกค้าจ๋าไม่ผิดเวลา
สวยมาก
ลูกค้าตามมา F อยู่เรื่อยแหละ ลูกรีวิวคุ้มจะตายพี่เห็นทุกตัวด้วยไม่ต้องเสียค่าส่งด้วยใช่ปะ แขวนไม่ทันแล้วข้างหลัง เนี่ยลูกค้าน่ารัก นี่ 21 ค่ะพี่เอาตัวแบบที่ขายแพงได้ไปแยกก่อนนะ
มา
สุดท้ายไปขายตัวละ20เนี่ยใดๆคือขายได้10 บาทก็ได้นะคะเอาหัวไปขายก่อนที่เหลือคือกำไร
ได้เนาะ
นี่คือตัวละ6 บาทพี่ตัวนี้ 21 น่ารักมาก ชีฟองนะคะลูกค้ารวมผ้าเลยชีฟองสะดุ้งชีฟองมีหมดใส่ได้
ได้
ใส่
นี่นินก็มี
ลีนินสะดุ้งชีฟองคอตตอน
นี่ดูดิ
ลูกไม้
อะไรมาลูกดอกไม้
ใส่ทะเล โชว์ไปเลยโชว์ไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะคะลูกค้าวันนี้มาเร็วเค็มเร็วนิดนึง
มาไวไปไว
มาเร็วเค็มเร็วนิดนึงพรุ่งนี้มีรายการ200จะเป็นรายการป้ายส้ม จับมือใครรองานเสื้อขาวนะคะ
มาไวไปไวครับ มาแล้ว
แล้วก็มีอะไรอีก
เดี๋ยวไม่ทัน ลูกค้ามาหรอกไป
ลูกค้าว่ายน้ำลง2 วันเว้นวันเลยสำหรับว่ายน้ำเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวเก่าเลยนะมันแบบ ลงวันเว้นวันเลยอะว่ายน้ำอะเพราะว่าช่วงนี้ขายไวมาก
ได้ ดูอยู่ช่วงนี้เขาไปเที่ยว
ลูกค้าเก็บงานทุกวันจะเริ่มไปเที่ยวแล้วนะคะวันหยุดยาวนะคะ
ตัวต้อง
ขนส่งนะคะลูกค้าเมษานะ9รู้สึกจะ9แล้วเปิดอีกที17กันเลยนะคะร้านอะยังไม่รู้หยุดวันไหนแต่รู้ว่าเปิด17แน่นอน วันหยุดเราจะแจ้งให้ทราบเพราะฉะนั้นลูกค้าตุนของได้เลยตัวนี้ซีเค
เปิด18แม่เหรอพี่17วันอาทิ
เจ็ดวันนี้เหรอเปิดดิ เปิดขายของก่อน
พี่สุบอกชุดนอน
นะ
ชุดนอน
ชุดนอนพี่สุพรุ่งนี้มาค่ะจับมือ มาจ้ะแม่พี่สุมาแล้วเหรอพี่สุไปเลยไหมเอ้พี่สุเพิ่งเอาไปดีกว่า พรุ่งนี้มาชุดนอนใช่ จับมือ
มือแม่งเยอะงง
มาผิดเวลา เนี่ยลูกค้าน้องเน้นใหญ่เลยนี่ยกออก
สวยมาก งงดิมือเยอะ
วันนี้แบบพลุงพลังนิดนึงนะลูกค้า
ยืน แต่มันสวย แขวน
ลูกค้าไม่รู้เลยว่าผ้าอะไรรวมผ้านะพี่นะ รวมผ้าถ้าหนูแบบบางทีถ้ามันเป็นพื้นอาจจะเห็นทรงยากนิดนึงนะ เนี่ยน้องเน้นใหญ่บางตัวก็ใหญ่บางตัวก็แบบคือมันเล็กอ่ะมันก็มีลูกค้าแต่จะออกไซส์ใหญ่อ่ะเยอะกว่าไซส์เล็ก
เปิดมินิเดตต่อปะ
ต้องเนี่ยเปิดใส่สีดำนะโชว์ขึ้นมาเห็นไหมพี่โต้งมืดมืดปะ มืดไหม
ไม่ไม่
เห็นเนาะ
รักแจ๋วอยู่
แจ๋วอยู่ได้อยู่ตัวนี้ลูกไม้สีดำสีชมพูนะคะ
โอ้นักรบมังกร
1,590 บาทกับเสื้อแฟชั่นเปิดให้ตามสัญญารอบที่สองวันติดแล้วนะแล้วเดี๋ยวเว้นหน่อยนะ
เมื่อวานติด จริงๆไม่เปิดนะวันเนี้ย ใช่ป่ะพี่
เมื่อวานมีลูกค้าบอกอยากดูนะ
อยากดูอีกรูปหนึ่งนี่เปิดเลย
เมื่อวานติดเปิดกุหลาบ
ค่ะ ใครอยากดูงานจริงนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเปิดงานอะไรบ้างเพราะว่าเหมือนแบบแม่ๆเราเยอะอะเนาะ เหมือนจะมีของแค่ไม่กี่อย่างแต่จริงๆมีหลายอย่างนะ item เยอะมากโดยเฉพาะ item ป้ายวิวญี่ปุ่นเนี่ยเรามีประมาณ50 item นะคะลูกค้า เรามีเยอะมาก แต่ไม่ได้รีวิวทุกอันนะพี่อยากดูงานไหนพิเศษก็แจ้งได้นะคะ
บอกว่าทำไมไม่รีวิวไอ้ว่ายน้ำแชมเปี้ยน
อยากดูเหรอลูกค้า
บอกเลยพี่บอกเลย
มันไม่เปิดป้ายแดงเลยอ่ะเมื่อเปิดชุดว่ายน้ำแต่เดี๋ยวเปิดให้
ป๋าบอกเลยรอป้าโอมาป๋าบอก
มาโอมา
เดี๋ยววันจันทร์เราจะเปิดนี่กัน
บอกโอ้ทิ้งเราไปเที่ยวฮ่องกงเดี๋ยวเจอมาเดี๋ยวกลับมาเจอเดี๋ยวเจอ
งานรวมบาน เธอฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้โปรโมทเธอรู้แล้วใช่ป่าวว่าใคร
โอ้ยวัยรุ่น
เอาความเปิด
ไม่ได้ทิ้งกันดื้อๆไม่ได้เดี๋ยวกลับมาเจอ
เอาบอกว่าลูก
พี่นุชบอกสวยค่ะ
ขอบคุณค่ะอันนี้มีแต่งอะไรแบบเงินเนาะแล้วข้างล่างอันนี้ใส่ไปกลางคืนได้ gala dinner ค่ะ ถือไวน์สักหนึ่งแก้วจิบๆไป
มีกี่ตัวคะ
เห็นไหมเล่นไฟประมาณ230ตัว45กิโลพี่จ๋าวันนี้หนูมาผิดเวลานิดนึงนะ แม่หายหมดเลยดู
สู้กล้องเหมือนกันนะไฟรุดนะ
สู้เนาะ นี่ก็มันน่าสู้ต้องเหมือนกันเนี่ยอะไรที่มันเป็นระยิบระยับเนี่ย
ก็ประหยัดเลย
6 บาท 7 บาท เอาบอ เน่6 บาท 7 บาท
ลาวก็มา ลาวก็มาบอก
ให้8 บาท มาทุกที่
ผมก็มาเขมรอยู่แล้วลาวมาอีกแล้ว
ใส่ภาษาเขมรไปดิโสภา
นี่ ไม่รู้
ไอ้พูดพม่าไปดิสวยลูกค้าพม่าดูเร็วๆอยากให้ทำอะไรไม่ทำพูดไปเร็วๆอายทำไม
ลืม ไม่อายหรอก
เรามีลูกค้าทุกที่ ลูกค้าพม่าเราก็มีลูกค้าลาวก็มี
ลูกค้าบอกอยากให้เขมรพูดบ้าง
อ่ะ
ไม่ต้องหรอก
อันนี้พูดเขมรแบบจำภาษาเขมรไม่ได้มันเป็นเขมรปลอมตอนนี้ พูดภาษาเขมรไม่ได้แล้ว
ได้
เอาพูดพม่าสิ น่ะ
พี่นุชบอกรับค่ะ
รับค่ะเอาไปเลยขอบคุณค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณค่ะ
สวยครับพี่เอาพี่เขาเคยเอาตลอดเลยเนี่ยพี่นะ
หนูมาผิดเวลานิดนึงนะพี่นุชเนาะ
พี่นุ่นนี่เอาตลอดเลยจัดไปพี่ สวยมากพี่
ลมแรงมาก
โอ้ยอันนี้สวยเฮ้ย
ตอนเย็นลมอย่างนี้ทุกวันเลยปะ ลมอย่างนี้ทุกวันเลยปะตอนเย็น ลมตอนเย็นโกดังเราลมอย่างนี้ทุกวัน
เพิ่งจะมาวันนี้แหละ
เอาเหรอ พี่อยู่ไง อากาศเลยเย็น ลูกค้าผ้าดรีตรี
สวยมากงูเห่า
ลูกน้องรีบมากเลยอ่ะมันจะรีบปิดร้านกัน
งูหน้าฮอนด้า
นี่ลูกค้ามันน่ารักไม่ตรงของด้วยอันนี้หนูใส่คือน่ารัก5 บาท 10 บาท
จัดไปไม่กิบ
ลงทุนไม่เกิน 10 บาท
หอมกริบเลยบอกให้
ไอ้ดูดิมันปลายแล้ว น่ารักเนาะอันนี้ใส่กับขาสั้นอ่ะ ใส่เดี่ยวข้างในตัวนึงใส่กับขาสั้นน่ารักเก๋มาก ใส่เดี่ยวแบบของแค่พี่ชูไปเดี๋ยวรอพี่ทำไม ไม่ทัน ตัวหกหรอเอาไม่ใช่แขนอยู่นี่
นี่สวยมาก เนี่ยสวย
นี่น่ารัก
ดูก็รู้ละดูด้วยสายตา
ใส่ดิ โสภาเก่งทุกอย่างโดนก็รู้ยี่ห้อ
โอ้อยู่มาพันกว่าปีแล้วนะพี่
โดนก็รู้ยี่ห้อแล้ว
ดูก็รู้แล้ว
ระดับ professional แค่ดมก็รู้
ก็ดูดิพี่นนท์บอกว่าโอ้พาเอาเจอใครพี่สวยมาก
ไป
ตัวเล็กบอกว่า เจอกับโฮ
มันพูดอะไรวะพี่โต้งแปล ใครวุ้นแปลภาษาหน่อยเลย
พูดมัวไปก่อน
พูดอะไร เอ้ยลูกค้าอุ้ยเสียดายว่ะ
นี่สวยมาก
ถอดเสื้อออกตัวนึงตัวนี้น่ารักนะคะเปิดไหล่เป็นแนวชีฟองตัวนี้ไซส์ L นี่ไซส์ L ใส่อย่างนี้ แฟชั่น สะดุ้งค่ะตัวนี้ประมาณ 2X ได้เห็นไหมมันจะออก
สวยมาก
เป็นคละไซส์ที่จะออกไซส์ใหญ่มากกว่าไซส์เล็ก เนาะ
เฮ้ยอันนี้เหมือนผมโยนไอ้แขวนมาได้ไง
เยอะไปปะ บางทีมันแบบคล้ายๆกัน เนี่ยหน้าร้อนใส่แบบนี้หน้าร้อน
ใช่ หน้าร้อนก็ต้องใส่
คือผ้าไม่ต้องหนามากแล้วขายง่ายสบายๆนะคะต้นทุนไม่สูง
มึงยกสูงอย่างกลาง
พี่โต้โอเคครับผม หลายปีแล้วที่โดน
ใจ
ไม่เกี่ยว
ก็จริงๆ
ลิขสิทธิ์เป็นแสนนะคะคุณ ต่อเพลงนะคะพวกพี่
นี่ H&M สวยมาก หลังส่งสูงๆแล้วก็โยนไปเลย
เบื่อเพลงนี้ที่เป็น น่ารักตัวนี้ต้องรีดหน่อยนะผ้ามันย่นนิดนึง
มันจะอะไร
ที่ไซส์ M เห็นไหมคละไซส์ด้วย
ใส่โอ้ยพี่ข้างเขา
สีดำแบบสวยนะคะ
มันใส่ W อะไรอะพี่ เฮ้ยสวยมากนะพี่ ไม่มีใครเอาเหรอ
เอาไปแล้วไงอะไรวะสุภาเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าพี่นุชเอาประจำ
แล้ว
ลืม
พี่ว่าใจเองอ่ะต้องไปไหนแล้วแหละ
ไม่ใช่
รีบอยู่คนเดียวเนาะพี่เนาะ ใช่
ตาให้ปลูกต้นไม้ด้วยลืมเนี่ยจะโดนด่าอีก
โดนแน่
เฮ้ยนี่สวยมาก มา
เต็มราวเหรอ บอกว่าโอ๊ยยังไม่ไปไหนเลยเต็มทำไม
โห เต็มราวอย่างไววันนี้
สวยมากลูกค้า
เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยยังไม่แขวนเลยเนี่ย
งานสวย เดี๋ยวดิเหลือครึ่งกระสอบพี่เต็มไปไหนอ่ะ
ดูดิ แขวน
โอ้ย ดึงออกบ้างสิ
จองแล้วพี่ไปแล้ว
งานมันรีบจริง แน่
เฮ้ยอย่าลืมนะครูไอ้คุณต้นไม้พี่ด้วย จริงๆเดี๋ยวปลามาพรุ่งนี้กูดูแน่
เมื่อเช้าเขาก็มาเขาเข้ามาทุกวันอ่ะเขาไม่ตื่นเลยแต่เช้า
เอามาตรงไหนวะ
แน่
ไม่มาเมื่อวาน
บอกให้ล้างแล้วบอกล้างแล้วจ้ะแต่ว่า
เมื่อวาน
ลูกค้าน่ารักเนาะ
มั่ว มึงอะ
เก๋
ทำงานก่อน เดี๋ยวคุยกัน
5 บาทถูกกว่า เนี่ยลูกค้า
มาเมื่อวาน
ผ้ามันไม่ได้หนัก
แจ้งราคาลูกค้ายังคะ
มาเมื่อวาน
1,590มีใครเอาอีกไหมพี่
ก็เมื่อวานก็เมื่อวานนี้
มีใครเอาอีกไหม มีใครเอาอีก เอาหนูบอก
ตัวนี้สวยมาก
สวยนะ กระทิงอ่ะ FC เยอะลูกค้า 1,590 ส่วนป้ายโพลีส้มนะคะมีคละไซส์ตัวนั้นราคาเท่ากันแต่มีโปรนะ2ลด300นะคะ ตัวนั้นนะโพลีส้มเดี๋ยวไอ้โพลีท็อปเดี๋ยวรีวิวให้
วัยรุ่นเพื่อน
2 ลูกแค่ 3,000 3,000 นิดๆนั้นเหลือ
งาสั้นลังยาว
สบาย45 กิโลเหมือนกัน
นี่ลูกไม้สวยมาก
มีให้พี่เลือกหลายแบบกับงานแฟชั่นคละไซส์นะคะลูกค้า3ป้าย สวยแบบหนักหน่วงมาก
ตัดบอย
ใครชอบแบบเน้นใหญ่เยอะหน่อยก็มานี่จ้ะ ใครชอบเล็กเยอะหน่อยก็ไปอินซีใครชอบคละทั่วไปก็ปาโพลีส้มเห็นไหมมีให้พี่เลือกทุกอย่างรองรับความต้องการของลูกค้าทุกแบบ แฟชั่นมาที่นี่เลยสาวอวบมาที่นี่เลย มีทุก อย่างให้เลือกสรรเสื้อในกางเกงในมีเมื่อ โอ้ตัวนี้ปีกค้างคาวลูกค้าน่ารักมาก ถ้าใส่กับทะเลเนาะ5 บาท 6 บาท โอ้ลูกพี่ไม่ช่วยกลางเลย ไม้ซีทูพี่จ๋าลูกไม้ฝรั่งเศสอีกแล้ว อันนี้หนูพูดมั่วๆนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่หมายถึงแบบ เหมือนคำเปรียบเปรยอย่างเงี้ย
หอมมาก
คำเปรียบเปรย สไตล์ลูกไม้ฝรั่งเศสพี่ต้องใส่สิ
หอม พี่
ลูกไม้ซีทูสวยมากลูกค้าค่ะ
หอมมัน พี่
ไม่รู้เขาเรียกลูกไม้อะไรนะแต่ว่า ขโมยลูกค้าก่อนหนึ่งตัว ลูกค้าสวยมากเลยตัวเนี้ย
สวยมาก
เห็นป่ะพี่โต้ง เห็นหรอ เห็นใช่ไหม ชอบอ่ะ
พี่อ้อบอกได้เสื้อยืดแล้วค่ะสวยมากแบรนด์เกียร์
แฟนเขา
อยู่แล้วพี่
เห็นไหม
บอกแล้ว ไม่ใช่นามา
เนี่ยตัวนี้ของน่ารักมากอุ้ยดูดิใส่แล้วแบ๊วสุด น่ารัก โอ้ยหางยอก เนี่ยลูกค้ามันมีออกผ้าทุกแบบลูกไม้ก็มาไม่รู้ใส่ยังไง อ๋อเป็นแบบนี้ เว้าหลังอย่างนี้อันนี้แนวเซ็กซี่โชว์ร่องอกนะคะลูกไม้ทับสองชั้น
นี่ลูกไม้ นี่ลูกไม้
ผู้ลูกมาเยอะเหมือนกันนะ
เหมือนแบบมาเป็นชั้นๆตัวนี้ซาร่ามือหนึ่ง สีดำเนี่ยสีดำไม่ค่อยอยากโชว์หรอกดูไม่ค่อย ตัวนี้ไม่ใส่เลยพี่ซาร่าสีดำซาร่าถ้าไม่ในช็อปตัวนี้ประมาณ990 บาท ตัวนี้ประมาณ
แพง
990 บาทถ้างานในช็อปเนาะซาร่า990 บาท
อะไรไปโชว์
ถ้าเขาเซลล์ก็เหลือ490 บาท ใดๆคือตรงนี้6 บาทค่ะพี่ นี่มีให้ลุ้นเห็นเปล่า6 บาท 5 บาท 6 บาทของพี่ขวัญได้แล้วเหรอ เอาลูกมาใส่ไปเยอะ แหมไปเย็นแล้วพลังงานหมดกันละหมดเลยนะ เดี๋ยวก่อน
ก่อน รับรวมเลยนะ
เงินออกช้าเดี๋ยวก่อน
จะได้รู้สึกนะเฮ้ย
เอาให้พาก่อนเลยนะต้นแบบ
คนแรก
ต้นแบบตัวต้นแบบ
นี่คนแรกเลย
ผ่านโควิดแล้ว
ลูกค้ามันน่ารักเนาะ แรงไม่มีเงินออกช้าไม่รู้ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้
อ้าว
เป็นแบบจำเอว
มองหน้าก่อนมองหน้าก่อน
อ้าวอ้าวพี่นิดอ้าว
มองหน้าก่อน
กระทิงกระทิงไอ้ป้ายอยู่ไหนป้ายอยู่ไหน
มันจะละ ไป
ป้ายมาค่ะลูกค้า ลูกน้องเร่งมากเลยพี่อ้อขอบคุณมากๆนะคะตัวนี้ป้ายกระทิงค่ะพี่แฟชั่นคละไซส์ลูกน้องหนูรีบ พรุ่งนี้มีลงของ200นะคะลูกค้าฝากติดตามด้วยนะคะรายการเดี๋ยวแอดมินแจ้งให้เหมือนเดิม
สวยมาก
นะคะที่หนูรู้ตอนนี้จำได้ก็แค่มีป้ายส้มส่วนป้ายอื่นหนูไม่แน่ใจ่
ชำๆเลยดูดิ
เนี่ยน้องเขาจะเป็นคละไซส์ที่เน้นใหญ่เยอะหน่อยนะคะเน้นใหญ่มากกว่าไซส์เล็กลูกค้าอย่าคาดหวังไซส์เล็กนะคะ มันมีด้วยเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีแต่ออกไซส์ใหญ่เยอะกว่าเนาะใครขายเสื้อสาวอวบเป็นตัวนี้คุ้มเลย 1,590 ประมาณ45 กิโลนะคะประมาณ230 ตัวใครรับอีกแจ้งได้เลยขอบคุณมากค่ะ